ครับสวัสดีมิตรรักแฟนเพจทุกท่านนะครับผมอยู่ผมที่จากช่อง TAKEO นะครับวันนี้ patch 40 มีการอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับผมเมื่อคืนนี้เลยนะสดๆร้อนๆนะฮะแล้วก็ความคืบหน้าเซิร์ฟเวอร์เนี่ยรีวิวฟังก์ชันถัดไปเนี่ยครับไอ patch 40 เนี่ยมันจะอยู่ไปอีกนานแค่ไหนอันเนี้ยมันยังไม่มีบอกนะครับผมมันบอกแค่ว่า 7 วันเนี่ยจะมีเซอร์บิลัสแบบโหมด Challenge มานะครับผมว่ายังไม่แน่ใจว่า patch 45 50 อะไรเนี่ยยังจะมาในอีกกี่วันนะครับอันนี้ก็คิดว่าน่าจะ 1 เดือนบวกๆนะครับอันนี้เดี๋ยวคอยดูอีก 7 วันนะมันน่าจะมีอัปเดตบอกมาตรงนี้นะครับผมโอเคสำหรับเนื้อหาในวันนี้เดี๋ยวมาดูแนวทางการเล่นการฟาร์มระหว่างเลเวล32 ไปเลเวล40 แล้วก็การทำของในอนาคตของตัวละครผมเองเนี่ย moonlord งบศูนย์นะผมมีแผนการทำของยังไงบ้างเดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับมาที่เรื่องแรกนะครับผมสำหรับ quest นะครับเลเวล32 ไป 40 เนี่ยผมเดิน quest ยังไม่หมดเลยนะผมเลเวลตันก่อนนะครับผมเพราะว่าของเดิมเนี่ยผมยังส่ง quest ไม่หมดอยู่แล้วนะด้วยการบริหาร ftg ของผมนะโดยวิธีการลง dungeon ที่มันเกี่ยวกับ quest นะครับผมจะลงเป็นแบบแค่ normal นะไม่ก็แบบ hard เท่านั้นนะครับผมเพื่อมันจะได้ลงคนเดียวได้ไม่ต้องไปเสียเวลาหาปาร์ตี้นะครับผมก็พอถึง quest ที่มันมี ftg เนี่ยเราก็ไปเคลียร์ให้หมดเหมือนเดิมนะครับวนไปเรื่อยๆนะส่วนระยะเวลาในการฟาร์มจาก32มา40เนี่ยผมใช้เวลาเล่นไปประมาณ 4-5 ชั่วโมงได้นะครับผมก็เนี่ย quest มันยังไม่ตันนะก็เราก็จะเสียผลประโยชน์เรื่องไอเทมนะมันจะมีแจกไอเทมมาด้วยนะใน quest หลักนะครับถ้าเราแบบมันไม่ตรงตามเลเวลนะซึ่งจริงๆถ้าผมทำจนหมดเลเวล40เนี่ยผมน่าจะมีของมาใส่บางส่วนนิดนึงนะแต่ก็ไม่เป็นไรเราตันก่อนแล้วก็เดี๋ยว EXP quest ถัดไปเนี่ยไปไว้ใน patch หน้าแล้วกันนะครับโอเคสำหรับระยะเวลาในการเวลก็ประมาณนี้นะ 4-5 ชั่วโมงนะส่วนโกที่ได้มานะอันนี้โกที่ผมได้มาจากเลเวล32 ไป 40 นะผมเซตให้มันเหลือ0โกนะครับจากเลเวล32 ไป 40 เนี่ยผมได้โกมา 35 นะเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ของต่างๆเนี่ยยังไม่ขายนะส่วนในอนาคตเราจะทำเซตอะไรนะผมมาดูเซตปัจจุบันของผมก่อนเซตปัจจุบันของผมเนี่ยมันอยู่ที่เซตอันนี้นะเซตเวล24เอ้ยเซตบัวแดงอะนะเซตง่อยๆนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะใช้เป็นเซตฟ้านะเลเวล40นะครับขอพาไปก่อนพาไปที่คลังก่อนนะทำไมผมถึงใส่เป็นเซตฟ้านะเพราะว่าผมมีอันเนี้ยเยอะมากนะครับนี่นะไว้ส่อง อุปกรณ์เลเวล40นะสีฟ้านะครับผมดองไว้เยอะมากดูในคลังผมนะเนี่ยในคลังมีเยอะเลยนะครับก็โกเนี่ยผมมี400กว่านะครับผมรวมแบบนี้ก็เป็น470อะไรก็แล้วแต่นะเดี๋ยวไปซื้อของมาทำเลยนะเพราะว่าไอ้ของฟ้ามันไม่แพงอยู่แล้วแล้วยิ่งเลเวลเยอะๆเนี่ยมัน drop มามันถูกลงเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับผมไอ้เซ็ต apo แมนติอะไรพวกเนี้ยมันยังไม่ค่อยมีคน drop นะราคามันก็ over อยู่นะตรงนี้นะครับเซตส้มจริงๆเซตส้มก็ น่าสนใจนะแต่ว่าผมมีอันนี้เยอะไงเลยจะใส่เซตฟ้าแต่ว่าอาวุธอาจจะใส่ส้มมาเดี๋ยวดูก่อนจะใส่ฟ้าไปทั้งตัวนะมันจะได้สวยๆไม่ใช่หรอกเวลาตรวจดูของมันได้สวยๆเพราะมันมีอันนี้เยอะอยู่แล้วนะเราจะใช้มันให้หมดเพราะมันน่าจะขายไม่ได้ปะขายไม่ออกปะเนี่ยไอภาษาไทยมันบั๊กอยู่นะ มาโค้ดฟ้าเนี่ย normal อันแรเนี่ยอันละเนี่ย20มันถูกอะนะจริงๆก็พอขายได้ผมมีเยอะเกินนะอาจจะขายไปบางส่วนเดี๋ยวหาสุ่มอะไรทั้งตัวก่อนนะครับที่ apo มีขายแล้วด้วยมันแพงมันราคา over อยู่นะพวกนี้อย่าเพิ่งไปซื้อนะครับไปฟาร์มเองดีกว่านะไปลงเองดีกว่านะไม่ต้องรีบนะมันแรกๆมันราคา over อยู่แล้วนะแล้วก็ผมต้องใส่เซต apo นะเพราะว่าสายเวทอะมันจะเป็นเซต apo นะมัน patch นี้มันไม่เหมือนเมื่อก่อนนะครับเมื่อก่อนมันจะแบบมันจะแยกไปเลยนะเฮ้ยมันจะเซตคล้ายๆกันนะครับเดี๋ยวมันแยก physical กับ magic ไปเลยนะครับแมนติก็เป็น magic เอ้ยแมนติก็จะเป็นกายภาพนะส่วน apo ก็จะเป็นสายเวทนะครับสำหรับทุกคลาสเลยนะคิดว่านะน่าจะเหมือนกันทุกคลาสนะครับใส่2ชิ้นเพิ่ม INT เนี่ยแล้วก็5ชิ้นเพิ่ม M Attack อย่างเดียวไปเลยนะ M Attack กับ M Attack เป็นนะครับประมาณนี้ส่วนตอนนี้เราจะซื้อชุดฟ้านะเอาอันนี้ออกไปโอเคเราได้มา3ชิ้นแล้วนะเดี๋ยว โอเคผมลองให้เพื่อนๆมาแล้วนะผมซื้อผิดไปหลายอันนะผมวันนี้ต้องอ่านชื่อดีๆนะพวกนี้นะที่มันเป็นเซตนะครับอ่านชื่อดีๆเลยนะซื้อผิดเนี่ยตังหมดตูดไปเลยนะ40กว่าเนี่ยก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาลองให้ดูนะ ที่หายไปเนี่ย แม่งมองว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เพราะ damage เพิ่มขึ้นมาไม่เยอะนะครับประมาณ100นิดๆนะครับที่หายไปเยอะนะประมาณ 10% อ่ะแต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราใส่ไปก่อนนะครับเพราะว่าเราไม่ซีเรียสอยู่แล้วโอเคผมทำของมาเรียบร้อยนะครับผมตอนนี้ของทั้งตัวเนี่ยมันใส่ op อะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะก็ stat อยู่ที่แค่ประมาณนี้เองนะถือว่าจริงถือว่าน้อยนะครับผมว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวลองไปลงดันดูนะว่าได้ประมาณไหนแล้วครับแล้วก็ไอ้พวกอาวุธบวก8บวก7เนี่ยมันต่างกันจากอันเดิมไม่ค่อยเยอะนะถ้าสำหรับตีบวกนะครับเนี่ยข้างบนนะ stat ข้างบนของพื้นฐานของอาวุธเนี่ยถ้าสีส้มน่าจะเยอะกว่านี้พอสมควรอยู่นะครับนี่มันสีส้มเทียบกับสีฟ้าไงโอเคครับผมตอนนี้ผมทำของมาค่อนข้างที่จะลงตัวแล้วนะแล้วก็อาจจะไม่ทำเพิ่มแล้วนะสำหรับของฟ้านะครับผมเพราะว่าวันนี้นะเป็นวันเสาร์มันรี nest เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยมันมีเวลาลง nest ไม่กี่วันนะแต่ผมไปลงมาให้เพื่อนๆดูแล้วนะครับว่าไอเซตฟ้าที่ผมใส่อยู่เนี่ยมันสามารถลงแมนติกับ apo ได้นะเนี่ยผมมีดอกของมาจำนวนหนึ่งแล้วก็ขายไปแล้วนะนี้มันราคาขึ้นนะครับผมแนะนำให้รีบขายนะฮะของแมนติเหมือนจะแพงกว่า apo นะไม่ชัวร์นะครับเพราะผมของ apo ผมจะใช้ไงผมก็เลยไม่ได้เช็คราคานะเก็บไว้ทั้งหมดนะครับของ apo ก็แมนติผมจะขายทั้งหมดนะครับผมโอเคประมาณนี้นะแล้วก็เดี๋ยวไปดูของนะครับผมไปลงมาแล้วนะสำหรับอาทิตย์ที่แล้วอาทิตย์นี้ยังไม่ลงนะครับนี่ยัง full หมดเลยครับอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยผมใส่ของแบบนี้นะของฟ้าทั้งตัวนะครับผมส่วนประดับเนี่ยจะเป็นใช้เซตนะครับเพราะว่าเอา M Attack กับวิทด้วยนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยประดับเพื่อนๆใส่ตามสะดวกได้เลยนะของส้มก็ได้นะแต่ว่าผมว่าฟ้าก็ได้ถ้าเรามีไอ้นี่ เหลืออยู่เยอะนะครับผมไอ้โค้ดเนี่ยคือที่ผมบอกไปนะครับผมมีโค้ดเหลืออยู่เยอะผมก็เลยใส่เป็นของฟ้านะครับโค้ดมันดีไงมันบวกเลือดของเรานะครับผมเนี่ยบวกทีละ 6% นะครับนี่นะครับต่ำๆนะแล้วก็ op ต่างๆด้วยนะที่เรามีเยอะเรายิ่งมีโอกาสที่จะได้แบบรู้ตัวได้ง่ายนะครับผมไอ้โค้ดนี่นะครับมันบวกเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับก็แนะนำว่าถ้าไม่มีงบหรืองบน้อยนะครับแนะนำเป็นของฟ้าไปก่อนนะผมเอาไปลงมาแล้วนะไม่ถ่วงทีมแน่นอนนะครับอย่างที่บอกนะ skill การเล่นของเกมนี้นะครับมันมีหลักๆคืออย่าตายแค่นั้นเองนะคุณก็จะไม่ถ่วงเพื่อนแล้วนะครับเราไม่จำเป็นต้องรีด damage ตะบี้ตะบันอัดๆเข้าไปแล้วก็ตายไปตายนะครับไม่จำเป็นต้องแบบนั้นนะครับแนะนำว่า สิ่งสำคัญที่สุดคืออย่าตายนะครับไอ้ damage อ่ะมันเป็นเรื่องที่2นะในมุมมองผมนะในมุมมองผมนะว่าถ้าคุณมีของฟูๆมันก็ลงง่ายขึ้นแค่นั้นเองนะครับของง่อยๆมันก็ลงนานหน่อยนะฟูก็เล่นง่ายขึ้นแค่นั้นนะครับโอเควันนี้สำหรับของนะผมใส่ฟ้าบวก6นะครับเอ้ยบวก6ทั้งตัวแล้วก็มีอาวุธบวก9นะเพราะว่าตีมันไปนะครับเปลี่ยนไปเปลี่ยนนะแล้วก็ผมทำ suffix มาแล้วนะ suffix คืออะไร suffix ก็คือ option นะครับผมเอฟเฟกนะเวลาเราโดนโจมตีหรือเราโจมตี monster เนี่ยมันจะมีเอฟเฟกเกิดขึ้นมานะ suffix ที่ผมทำไปแล้วก็มีเสื้อนะครับดาบปลอกแขนนะครับอาวุธทั้งสองข้างนะครับก็เสื้อเนี่ยผมใส่เป็น INT นะจริงๆผมต้องทำ INT ทั้งตัวนะแล้วก็ไอ้ถุงมือเนี่ยทำเป็นพวกค่าป้องกันนะเราขาดค่าอะไรก็ทำอันนั้นนะก็แนะนำให้ทำนะเพราะว่าทำให้เราถึกขึ้นอยู่พอสมควรนะฮะสำหรับ suffix นะเนี่ยเราทำเป็น INT เราได้ INT เพิ่มมาด้วย damage เพิ่มด้วยนะครับแล้วก็ได้ป้องกันต่างๆมานิดนึงนะครับรวมถึงอาวุธอะถุงมือเนี่ยผมทำเพราะผมต้องการไป test นะว่า damage มันเพิ่มขึ้นเยอะไหมนะก็เนี่ยนะครับขึ้นมาเป็น damage 1,400 1,700นะครับแล้วก็เวลาเราตี monster เนี่ยมีโอกาสติดทำให้ monster โดน damage เราแรงขึ้นด้วยนะครับหรือว่าถ้าเป็น AGI เป็น wind เนี่ยก็มีโอกาสที่ทำให้ monster ติด cri ได้ง่ายขึ้นนะครับโอกาสติดมัน 20% 10% เนี่ยอย่าคิดว่ามันน้อยนะมันเยอะนะครับเพราะว่าเกมเนี่ยอย่างถ้าเพื่อนๆเล่นมาถึงปัจจุบันเนี่ยก็น่าจะรู้แล้วเวลาตี skill นึงเนี่ย crit มันขึ้นรัวๆอยู่แล้วนะครับไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องเปอร์เซ็นต์นี้นะตี100ทีมันขึ้น20ทีอ่ะก็ถือว่าเยอะนะเยอะนะโอกาสติดนะครับเพราะว่าเรา skill มันแบบตัวเลขขึ้นรัวๆอยู่แล้วนะโอกาสติดมันประมาณเนี้ยโอเคนะไม่น่าเกลียดเกินไปนะครับผมประมาณนี้ ก็แนะนำให้เพื่อนๆไปทำ suffix นะวิธีทำ suffix ก็คือไปที่ตัวตีบวกนะหรือว่ากดดูตรงนี้นะดูขวามือของเพื่อนๆก็ได้นะมันจะมีบอกว่าใช้อะไรบ้างนะว่าเวลาทำต้องไปทำที่ตัวตีบวกนะครับโอเค suffix นะครับ suffix ของฟ้าเนี่ยมันเพิ่งมีตอนเลเวล40นะ30 32เนี่ยมันยังไม่มีนะเนี่ยเห็นปะจะมีตอนเลเวล40นะครับเนี่ยเราก็เลือกว่าเราจะทำอะไรนะครับก็ตามสายของเพื่อนๆเลยแล้วก็นิดนึงนะตรงนี้สำคัญนะครับเพื่อนต้องดูสีของอาวุธที่เพื่อนๆซื้อมาด้วยนะคือชื่อมันเหมือนกันเนี่ยพอถ้าเพื่อนๆใช้ภาษาไทยเนี่ยชื่อมันจะเหมือนกันเนี่ยก็ดูว่าเราซื้ออาวุธมาถูกอันหรือเปล่านะเราทำให้มันถูกอันนะครับมันชื่อมันซ้ำกันนะภาษาไทยมันแปลมาไม่ครบนะครับประมาณนี้ก็ดูว่าทำอะไรนะทำ option อะไรแนะนำว่าทำสัก 2-3 ชิ้นก็พอนะให้ตัวเรายืนใน dungeon ได้นานๆแล้วก็ทำ damage ได้บางส่วนก็พอนะเพราะว่ายังไงเราก็ต้องทยอยทำเป็นของส้มอยู่ดีนะสุดท้ายแล้วนะครับหรือถ้าใครมีงบก็อัดของส้มไปเลยทีเดียวนะแต่ผมไม่แนะนำให้ทำช่วงนี้เพราะว่ามันแพงนะครับโอเคสำหรับ suffix นะมันประมาณนี้แหละนะแล้วก็ของทำอ่ะถูกมากนะอันเนี้ย drop จาก dungeon นะเพื่อนๆมีได้ทุกวันอยู่แล้วนะครับแล้วเดี๋ยวมันจะมีล้นไปเรื่อยๆนะเพราะว่าฟ้าเราก็อาจจะไม่ใช้แล้วนะช่วงหลังนะมันจะมีล้นไปเรื่อยอยู่แล้วเนี่ยแล้วมันใช้ได้แค่เลเวล40นะครับยังไงเราต้องใช้กับของฟ้าเลเวล40อยู่ดีนะครับส่วนในพวกเนี้ยก็ drop จาก dungeon เหมือนกันจะไปฟาร์มเองหรือจะซื้อก็ได้มันไม่แพงนะครับพวกนี้นะ รวมๆน่าจะ build suffix อ่ะผมว่าไม่เกิน50ทีอ่ะนะครับผมนะที่ผมลองมานะ น่าจะไม่เกินนะมันแล้วแต่วันด้วยของมันเนี่ยมันของแต่ละอย่างมันไม่เท่ากันนะบางอันมันก็แพงนะก็แนะนำว่าทำแค่ 2-3 ชิ้นนะมันไม่ได้ลงทุนอะไรเยอะอยู่แล้วนะประหยัดไปแบบ 100G อะนะแต่ถ้าเราไปทำของส้มนะเป็นเซตยังไงเราต้องใส่เซตนะครับส้มถ้าไม่ใส่เซตผมไม่แนะนำให้ทำนะครับมันเปลืองเงิน damage เพิ่มขึ้นมานิดๆหน่อยๆแล้วก็ถ้าตีบวกก็อาจจะเพิ่มขึ้นมาเป็นหลักร้อยนะครับถามว่าจำเป็นไหมก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับถ้าจะเอาลงผ่านอะ คือถ้าใส่เซตพวกเนี้ยมันก็ดีตรงเราผ่านเร็วเล่นง่ายขึ้นเท่านั้นเลยนะครับของดีๆเราก็เล่นง่ายขึ้นตัวเกมมันทำมาให้เราเล่นได้อยู่แล้วนะมันไม่ได้ยากเกินไปนะครับถ้าลงเป็นก็แค่นั้นนะครับไม่ตายไม่ถ่วงตี้ก็จบแล้วนะครับ damage เราทำได้บางส่วนไม่น่าเกลียดจนเกินไปก็โอเคแล้วครับผมเนี่ยถ้าเราทำ suffix อะ damage เราได้บางส่วนอยู่แล้วนะผมทำได้แรงกว่าบางคนด้วยนะครับผมพูดตรงนะสำหรับคนที่ใส่เซต32มาเนี่ยหรือใส่เซต40ส้มบวกแค่6อะผมทำได้แรงกว่านะครับ damage นะครับเพราะว่าเราทำ suffix ไปแล้วไงคนที่ใส่สีส้ม32อะส่วนใหญ่เขาไม่ทำ suffix เพราะว่าไอ้ของทำ suffix 32อะเขาเก็บไว้ทำแบบ suffix พวกนี้ดีกว่านะครับนี่นะว่าเรามีของเยอะอยู่แล้วไอ้สีฟ้าแนะนำให้ทำไปนะครับถ้าสำหรับไม่รีบร้อนอะไรไม่มีงบนะครับทำแบบผมเล่นได้แน่นอนการันตีนะครับผมหรือไม่เชื่อไปตามหาอ่านในกลุ่มก็ได้นะครับผมในกลุ่มนะมีคนทำให้ดูนะครับมันเล่นได้อยู่แล้วนะเกมมันไม่ได้แบบหิวเงินขนาดนั้นนะครับผมแค่เล่นง่ายเล่นยากแค่นั้นเองนะครับหลบ skill ได้ก็จบโอเคไปเรื่องต่อไปนะสำหรับการหลบ skill นะครับผมการหลบ skill เรามาดูที่ตรงนี้นะ ดูที่ขวาล่างของจอนะครับผมตรงแถบ skill เนี่ยนะมันจะมีนี่คู่มือแนะนำ Nest นะครับเราเล่นไม่เป็นนะเราดู YouTube ก็ได้หรือจะอ่านตรงนี้ก็ได้อ่านตรงนี้ก็ได้นะผมมาลองอ่านให้ดูนะมันก็จะบอกว่าทำอะไรนะแล้วก็ตอนกากอยบอสออกมานะให้เอามันออกมาจากตรงกลางเพราะไม่งั้นจะ อยู่เรื่อยๆนะต่อไปก็เคลียร์มิโนทอร์นะซึ่งไอ้ลูกน้องแต่ละตัวมันจะมี buff แตกต่างกันก็พยายามเคลียร์น้องก่อนก็ได้นะตัวเล็กๆนะครับมันมี skill ต่างๆการงูก็งูเนี่ยน่าเป็นปัญหาใหญ่เพราะว่ามันหลบค่อนข้างยากนะวิธีดูก็คือมันจะมีตรงกลางนะ มันจะลอยขึ้นมานะครับผมพยายามล่องูให้อยู่ตรงกลางนะแล้วก็ก่อนที่หินมันจะลอยขึ้นมามันจะมีข้อความเตือนตรงกลางจอนะครับเป็นสีเหลืองๆนะก็นั่นแหละตอนนั้นนะให้เรารอดูพวกนี้ได้เลยนะหยุดตีก็ได้เพราะว่าบาง skill มัน action skill มันช้านะหยุดตีไปก่อนก็ได้นะแล้วรอเอาวิ่งอย่างเดียวแค่นั้นนะอันนี้ง่ายๆนะดันงูเดี๋ยวผมมีคลิปลง Nest สอนอีกทีนึงนะซึ่งผมจะพากในคลิปนะครับผมมันก็จะเห็นความผิดพลาดของผมอะไรที่ลงไปรอบแรกๆนะเพราะผมก็จำไม่ได้ว่ามันเล่นยังไงครับผมอันนี้ golem ก็ง่ายๆนะตีลูกน้องให้หมดแล้วโล่ของบอสมันจะไปนะครับผมแต่ตรงเนี้ยต้องระวังนิดนึงคือเราระหว่างเราตีลูกน้องอ่ะเราต้องคอยดูมันด้วยนะเพราะมันบางทีมันกลิ้งมาหาเรานะผมโดนก็แรงอยู่ส่วนอันเนี้ยก็ไม่มีอะไรนะผมว่าลงสักรอบอ่ะมันเหมือนไอ้ dungeon ทั่วไปที่มันเป็นตัว Manticore เหมือนกันตัวเล็กอ่ะ skill มันคล้ายๆกันนะพยายามหลบเฉยนะไม่มีอะไรนะนี่ผมว่าบอสเนี่ยผมว่าน่าจะง่ายกว่าลูกน้องมันอีกนะนี่ บอสมันเนี่ยส่วนนักดาบแบบเราก็พยายามกดอมตะให้เพื่อนนะจังหวะที่เพื่อนเลือดน้อยๆนะครับผมว่าจังหวะที่บอสใช้ skill ที่มันหลบยากๆก็พยายามกด skill อมตะให้เพื่อนๆนะไม่ต้องไปงก skill นะครับผมอันนี้นะแล้วก็ skill ulti ต่างๆก็มีก็ใช้ไปนะครับผมไปห่วง skill นะพวกดันพวกเนี้ยถ้าเราของยังไม่ full นะใช้ไปเลยนะไม่ต้องไปรอแบบเราใส่แต่บอสไม่จำเป็นนะครับผมใช้ได้ใช้ไปเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวเราตายมามันก็รีอยู่ดีนะ ถ้าเราบังเอิญหลบไม่ทันนะครับซึ่งคู่มือ Nest ผมว่ามันก็บอกตรงอยู่นะนี่ก็เหมือนกันนะครับไล่อ่านดูได้นะแต่ว่า apo มันจะยากกว่าตรงที่บอสพวก monster มันมี detail เยอะกว่านะแล้วก็ถึกกว่าแต่ว่ามันตีเบากว่าแค่นั้นนะครับก็ตรงบอสที่มันน่าจะเป็นปัญหาสำหรับผมนะเนี่ยมันมีบอกทุกดันนะคือ apo อ่ะ วิธีเข้าไปหาบอสมันก็คือมันต้องรวบรวมกุญแจเพื่อไปเปิดด่านให้หมดนะครับประมาณ5ด่านมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับแล้วก็เราจะไปถึงห้องรองบอสก่อนรองบอสก็คือไอ้ตัวนี้นะครับซึ่งตัวเนี้ยจะตีแรงสุดแล้ววิธีผ่านก็ไม่ยากอะไรพยายามอัด damage เข้าไปแล้วก็หลบ skill นะมันมีไม่กี่ skill กันเดี๋ยวไปดูในคลิปสอนลงแล้วกันนะครับผมมันมีไม่กี่ skill หรอกนะแต่ว่าแรงนะส่วนบอสเนี่ยมันก็ตีไม่แรงนะแต่ skill ก็หลบง่ายหลบไม่ยากนะครับผมแล้วก็ตัวที่น่ารำคาญของมันก็คือลูกน้องมันนะมันจะจับเรานะซึ่งตอนลูกน้องจับเนี่ยมันจะต้องให้เพื่อนไปตีนะมันจะได้ปลดออกมานะครับผมก็พยายาม หลบหรืออยู่ใกล้ๆเพื่อนๆนะครับทุกคนตอนนี้มันจะยากตรงที่มันต้องทุกคนมันต้องพอรู้ว่าทำยังไงนะผม apo นะแต่ก็ไม่ยากจนเกินไปนะลงได้แน่นอนนะเกมมันทำมาให้คนเล่นอยู่แล้วนะครับผมของเดี๋ยวไปดูในคลิปสอนลงอีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับของผมก็ที่บอกของฟ้าทั้งตัวนะแล้วก็ costume ของเดิมนะ seal ลืมพูดไป seal เนี่ยมีส่วนสำคัญ พอสมควรนะฮะอย่างตอนแรกที่ผมใส่ฟ้าทั้งตัวเนี่ยยังไม่แค่ผมแค่พันต้นๆนะผมพอผมเปลี่ยน seal เนี่ยเป็นต่างนานาแล้วก็ใส่ฟ้าด้วยเนี่ย มันตามเลเวลก็พอนะมันก็เพิ่มมาเยอะแล้วนะครับเนี่ยเพิ่มเกือบ100อ่ะแล้วบวกไปอีก 7% อ่ะโคตรเยอะนะครับผมเอาให้มันใส่ตามเลเวลก็พอนะแล้วก็อีก2ช่องที่เหลือมันเพิ่มมาเนี่ยใส่เป็นเน้นถึกก็ได้นะขาดอันไหนก็ใส่ไปนะพอดีว่าอันเนี้ยผมมี drop มา2อันนี้มันไม่ตรงสายนะเนี่ยจริงๆผมต้องถอดออกนะแต่ผมยังอยากเปลี่ยนเป็นสีส้มทีเดียวนะก็เลยรอราคามันลงก่อนนะอันนี้มันมั่วๆอยู่นะจริงๆสำหรับแต่ละอาชีพแบบมัน6ช่องผมว่ามันน่าจะใส่ครบครอบคลุมแล้วล่ะนะครับอันนี้สำหรับ seal นะก็แนะนำให้เปลี่ยนเป็นของ40นะเพิ่มเยอะมากนะครับเยอะมากเลยแหละนะฮะมีงบก็เปลี่ยนถ้าไม่มีก็ ไปฟาร์มก่อนนะครับลง dungeon รายวันต่างๆเผา ftg ต่างๆมันมีเงินมาแน่นอนอยู่แล้วนะไปฟาร์มก่อนซื้อของฟ้ามาใส่ได้เลยถูกกว่าหลายเท่านะครับของฟ้าเนี่ยถูกกว่าของส้มหลายเท่านะครับก็ทำไปนะเราฟาร์มของส้มเองได้อยู่แล้วนะถ้าเราลงไปเรื่อยๆนะทุกอาทิตย์ไม่ต้องไปรีบร้อนนะครับผมอันนี้นะส่วนสำหรับโหมด Hell เนี่ยก็อาจจะยังไม่ถึงขั้นนั้นนะครับผม เป็นผู้เล่นทั่วไปนะโหมด Hell สำหรับคนที่มีกำลังทรัพย์หรือว่าคนที่บิวของโหดๆนะก็อาจจะไปลงนะอนาคตถ้าผมทำ full ทั้งตัวแล้วเนี่ยอาจจะไปลงให้ดูนะแต่ว่าไม่ชัวร์เลยนะครับผมเพราะผมก็เล่นเกมชิวๆนะไม่ได้ซีเรียสกับเกมขนาดนั้นนะผมอาจจะไม่ไปลงนะถ้ามันแบบยุ่งยากจนเกินไปนะครับประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับผู้เล่นทั่วไปนะผมว่าน่าจะครบถ้วนแล้วล่ะใส่ของว่าเนี่ยลงได้แน่นอนนะผ่านแน่นอนนะศึกษา skill ดูคลิปจังหวะต่างๆเนี่ยลงสัก2รอบผมว่าได้ แล้วล่ะนะครับลงสักรอบสองรอบเนี่ยหลบได้แล้วฮะแล้วก็ไออาทิตย์ที่แล้วที่ผมไปลงมาเนี่ยผมลงตี้นอกนะแล้วผมก็สร้างปาร์ตี้เองเพราะว่าผมรำคาญเข้าออกนะมันเตะนะผมสร้างเองนะครับแล้วก็ไม่คัดของด้วยไปเล่นเซิร์ฟจีแล้วก็โดนเตะออกจากตี้ตัวละครผมมาแล้วชวนผมตีได้นะไม่คัดของนะมันดันง่ายๆหลบ skill เป็นก็จบแล้วนะครับผมนั้นเองขอแค่คุณหลบ skill เป็นนะครับผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะหรือว่าถ้าไม่เป็นก็เดี๋ยวพิมพ์บอกก็ได้นะเมื่อวานก็บอกกันไปนะถูๆไถๆนะอย่าไปซีเรียสนะเล่นเกมสนุกนะครับเกมประมาณนี้นะใครไม่มีตี้มา add มานะครับผมสายฟรีสายเติมน้อยอะไรอยากมีเพื่อนเล่นก็ add มาได้นะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับผมยังไงก่อนจากกันนะฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของเราด้วยนะครับผมสปอนเซอร์หลักต้องเพื่อนซีสายฟรีของเราก็คือเพื่อนๆเนี่ยแหละครับเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับผมวันนี้สวัสดีครับ